You should take it slow.
สวัสดีครับ อยู่ผมในช่อง Teetee Channel ครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ My Restaurant นั่นเอง เย้วันนี้เราเปลี่ยนคนนะครับ วันนี้เรามากับ Nack Channel ไหนขอเสียงหน่อย
เอ
นี่อาจจะ
เอ
โอเค ไป เดี๋ยววันนี้เราจะมากับ EP 6 นะครับผม เป็นไงแน็กมาดูร้านสิ เป็นไง ร้านเป็นไง
อืมอย่างสวยมาก
เขาเพิ่งอัปเกรดเมื่อวานตอน EP 5 เป็นไงสวยใช่ไหม
เห็นละ
อัปเกรดโต๊ะตรงนี้แล้วก็วางซิงค์เพิ่ม ว้าวเอ้ยแป๊บเดียวเงินเป็น18,000ละ ไหนขอไปดูร้านแน็กดิร้านแน็กอยู่ตรงไหน มา
ไม่ได้ตามมาเลยตามมาเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูร้านแน็กกันนะครับผม Nack Channel
ก่อนว่าร้านอยู่ไหน
ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ Nack Channel ด้วยนะครับผม อ๋อ
อ๋อเห็นละ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
บิ๊กช็อปละ กำลังไปหา
เอานั่นไง
นี่ ที่อยู่ไหน
นี่ ไป
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่าคือมันแบบถ้าไม่ได้ยินอาจจะได้ยินนิดหน่อยก็ได้นะก็ประมาณนั่นแหละถ้ามันไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว ร้านแน็ก แถวนี้มั้ง โอ้โหใครอัปเกรดไปถึงร้านไหนแล้วนะ
เห็นแล้ว
โอ้โหชั้น9เลย
ใช่สูงมากเลยร้านแต่ละคน
สูงไม่เหมือนร้านอาหารเลยมันเหมือนแบบคอนโด
ไหนวะ เนี่ย
เหมือนคอนโดมากเลย
เออคอนโดมิเนียม
แล้วจะเดินอ้อมทำไมเขาไม่เดินออกมาจากร้านแล้วเดินฝั่งขวาแทนเนี่ยโอ้
แค่นี้เลย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วอ้าวโอ้
ไหนอะโอ้นั่นเหรอ
นี่
เอ้า อยู่ไม่ไกลจากร้านเขาแล้วจะเดินวนแบบเพื่อ อยู่ขั้นเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อยู่
เขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ
แค่ร้านนี้มันขั้นเอง
เออ
แค่สองร้านนี้มันขั้นก็เจอกันแล้วโอ้เดินไกลตั้งนาน
มา รับออเดอร์กันเถอะรับออเดอร์กันรับออเดอร์
เสียดายโคตร
นี่
ที
เดินไกลตั้งนาน
ทำอาหาร
ดูเหมือนมันช่วยกันไม่ได้อะ
โอ้นี่ร้านแน็กมันอาจจะดูประมาณนี้เพราะว่าแน็กยังเริ่มใหม่นะครับผมนะก็ร้านแน็กก็จะประมาณนี้แหละนะ
ทำอาหาร มันอร่อย
เดี๋ยวเรา
ต้องเทพทู
เทพทูร้านเทพทู
ห้า
ร้านเทพทูจะไว้อัปเกรดอะไร What do you mean เดี๋ยวกลับร้านกัน
สปาร์คจ้างมา
กลับร้านขอไปช่วยร้านก่อนนะแน็ก
เดวิด เดวิด
เขาขอไปช่วยร้านก่อน
อ่ะ
เดวิด
ไหน
ร้านเขาแย่งเสิร์ฟหมดเลยตอนเนี้ย
ดูขอดูเดวิดหน่อย
เขาไม่มีอะไรทำเลเวลเขาแทบไม่อัพแล้วตอนเนี้ย
เขาจ้างเดวิดมาแล้วเขาจ้างเดวิดมาแล้ว
ว้าว
เขาจ้างเดวิดมาแล้ว เดวิดผมยังไม่ค่อยแย่งงาน ไม่ค่อยแย่งงานทำไมเดวิดทีแย่งงาน
โอ้ยแป๊บเดียว18,400แล้วโอ้โหเงินเพิ่มเร็วเลยพอมีซิงค์ใหม่เนี่ย
นะครับดูนะครับว่าจะเหมือนในคลิปไหม
ปึ๊บ
เดวิดอันนี้บ๊อบ
มาดูกันดูนะว่าเขาจะกดทันไหมเอาเขาว่าจะไปเสิร์ฟลูกค้า
สตาร์ เดวิดอยู่ไหนครับเดวิดอยู่ไหน
ปึ๊บ เดวิดไอคนที่หัวแบบยังไงอะดูชื่อเห็นชื่อไหม เดี๋ยว
เอ๊ะคนนี้ป่ะจะเสียสตาร์
โอเค
เดวิดนี่ไงเดวิดสวัสดีครับเดวิด แยกงานจริงๆด้วยเวลเท่าไหร่เวล43โอ้โหดมาก
เขาจ้างคนแรกสุดแล้วเนี่ย จ้างเดวิดคนแรกค่อยจ้างเชฟทีหลัง
มีชั้นสองยังทีมีชั้นสองยัง
เช ฟคนแรกน่าจะเป็นไอ้เพลซันแหละอ่านไม่ถูก อ่านอะไรไม่รู้อ่านไม่ค่อยเก่งอังกฤษ
พี่จะขอไปพัฒนาร้านต่อละ
เพลเซอร์เพลเซอร์เพลซันเอเซอร์อะไรก็ไม่รู้
พัฒนาร้าน แน่
โอ้โหแทบทำอะไรไม่ทันเลเวลแทบจะไม่อัพแล้วเนี่ย เพิ่งมาครึ่งหนึ่งเวล7เองเนี่ย
หรอ
ไม่ถึงเวล8เลยครึ่งหนึ่งเพิ่งครึ่งยังไม่ถึงครึ่งอ่ะอีกนิดนึงก็ถึงอะ
กด E เกมนี้เป็นเกมแห่งการกด
วัน
E เนี่ยอาหารกด E
อ๋อแน็กเล่นในคอม ส่วนในโทรศัพท์เป็นเกมแห่งการกดคลิกกดคลิกกดคลิก
กด E ใช่ค่ะใช่ใช่
อยู่ในคอมเป็นการกด E
E กด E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 
อะไรมันเตือนว่าอะไร โอเค
ครัวกด E
กด E กด E
ฟาร์มอาหาร บ้านรวยเกมมิ่ง
ลูกค้าเริ่มเยอะมันอาจจะแหลกเดี๋ยวนะตอนนี้มันเริ่มจะแหลกละลูกค้าเข้าอย่าร้านมาเยอะ
กด จ้างเชฟมาหวาจ้างเชฟ
เฮ้ยลูกค้าเชฟทรูเฮ้ยลูกค้าเชฟทรูลูกค้าเชฟทรูลูกค้าคนรวยแน็กลูกค้าคนรวยเข้าร้าน
ไหนครับไหนครับ ไปดูหน่อยครับ
เฮ้ยมาเร็วๆ
ไปดูหน่อยครับจุ้งไปเลยครับไปเลยไปเลยครับ
โต๊ะสีขาวมาเร็วๆเฮ้ย
จุ้งไปเลยครับไปลังไปครับไปลังไปครับ
ครั้งแรกที่เขามานะเนี่ยโอ้โห
ไปครับ
เล่นมาหลาย EP เพิ่งมาเจอเท
ครับลูกค้าเทพทูครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับไหนไม่ดูครับ
พทรูมานะเนี่ย เร็วๆ
ดูหน่อยครับดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
เทพทรูมา
ลูกค้าเทพทูคนไหนครับคนไหนครับไหนอะครับ
เทพทรูคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยนี่นี่นี่
ไหนครับ ว้าวโอ้คุณเทพทูครับนี่เทพทูเทพทู
โอ้ อย่าไปเหยียบดิเดี๋ยวเขาก็หนีร้านเหมือน EP 4หรอก EP 3 EP 4ไม่รู้ เขาเหยียบแล้วเขาเหยียบปุ๊บเขาหนีออกจากร้านไปเลย
เทพทูครับเทพทูสวัสดีครับเทพทูครับเทพทู
แต่เราต้องต้อนรับอย่างดี
มาแล้วกลับมากลับร้านก่อนกลับร้านก่อนกลับร้านก่อน
เราต้องแบบ เราต้องต้อนรับเขาให้ดีเขาแบบ เราต้องแบบ ต้องเคารพโอ้วันนี้มีอะไรทำไหมครับตรงคุยกับไม่มีอะไรทำเลยนะโอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการฟังกันไปเรื่อยๆ โอเคปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
กดที่
โอเค
กด E
กดคลิก
เฮ้ยลูกค้าเทพทูเขาออกจากร้านแล้ว
จ้างเชฟ
ไม่ลูกค้าเทพทรู
ดูตังค์
อุ๊ย19,000แล้วมันยังไม่ทันดูอะมัวแต่พูดลูกค้าเทพทรูลูกค้าโอ้โห
จ้างเชฟจ้างเชฟ
มันน่าจะมีแค่ตัวเนี้ย
ผ่านมาหลาย EP กว่าเขาจะมาเข้าไปแล้วแป๊บเดียวเขาก็ไปน่าเสียดายจ้ะ
เขาแค่มากินข้าวเอ้าแล้วก็ไปไง
น่าเสียดายเนาะ
To the shop แพงจัง
โพชานาเราจะพิมพ์ว่าโพชานา เอา
ไหนไปดูร้านทีสิ ดูร้าน Teetee Channel
TD Channel และกับ Next Channel แต่เดี๋ยวถ้าใครหาชื่อช่องของ
เอ
Next ไม่เจอเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยว่าช่อง Next จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ โอเค
ลูกค้าเทพทูกลับแล้วลูกค้าเทพทูกลับไปแล้ว
ปึ๊บ น่าเสียดายกว่าลูกค้าเทพทูจะเข้ามา
กลับมาแล้ว
ว่าอยู่มันแจ้งเตือน VIP Customer มันแปลว่าอะไร พอมันนึกได้ VIP Customer นี่มัน Customer นี่แปลว่าลูกค้านี่แสดงว่าลูกค้า VIP เข้ามา ต้องรีบต้อนรับเลยไม่ทันละ โอ้ เสียดาย ตอนนี้เขาจ้างเชฟเปลี่ยนร้านปรับปรุงร้านครั้งยิ่งใหญ่ part ที่แล้ว EP 5แต่เขายังไม่ได้เอาลง แต่หลังคลิปนี้ก็จะเอาลงแล้วเนี่ย เดวิด คุณอย่าคิดจะแย่งนะ เดวิดนั่นไง
เดวิดเขาเลือกสูง
พูดไม่ทันขัดคำ
มากด E
โอ้โหเดวิดเวลสูง
กด E
เกมแห่งการกดคลิกและกด
ลงที่ออเดอร์
E ไม่มีให้ทำอะไรนอกจากกดคลิกและ
ใช่ นะ
E
แล้วก็แค่ต้อนรับลูกค้ารอตังค์เพิ่มเรื่อยๆอะ
เตาใหม่สุดจะ epic
กด E หมดเลย
ไม่มีให้ทำอะไรนอกจากกด E แล้วก็กดคลิก
ใช่กด E
อัดในโทรศัพท์มันอาจจะเล่นยากหน่อยถ้าเครื่องใครมันช้า ถ้าอัดในคอมมันจะแบบ แบบ The Show is the ขี้เกียจใส่เพลง ไม่รู้เพลงมันชื่ออะไร พูดร้องเองเอาแล้วกัน โอเค อยู่ในคอมแบบตืดตืดตืดปุ๊บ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 เสร็จเลยแบบในคอมมันจะแบบชำนาญกว่า อยู่ใน คือผมจะบอกนะคุณผู้ชมว่าผมเล่นในคอมถนัดกว่านะ ก็ ถ้าวันไหนมีเวลาได้ไปอัด ได้อัดในคอมเป็นเดี๋ยวจะอัดให้ดูว่ามันผมเล่นแค่เร็วแค่ไหน เพราะว่าอัดแบบ อัดเร็วเลยนะ ไม่ใช่อัดเร็วดิเล่น แบบเล่นเร็วอ่ะ นะ
Go to the shop.
สำหรับแนทอาจจะคิดว่าคลิปมันอาจจะจบเร็วไปแต่ที่จริงมันอาจจะผ่านมาเวลาประมาณ 14 นาทีแล้วต้องจบคลิปแล้วแหละ โอ้โหทำไมมันเร็วจัง เขาก็คิดว่าแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวเองทำไมคลิปมันจบเร็วจัง เล่นเพลินๆอยู่ดีๆก็มาจบ
เกมมาจบกัน
ไปมาจบกันเดี๋ยวเขาเดินไปร้านแน็ก
มา
เดี๋ยวเขาเดินมาร้านแน็กมา เจอกัน เพื่อนพ้องสามัคคีตุ้ม โอเค ก็ต้องน่าจะต้องจบคลิปเท่านี้แหละ อ่ะแน็กไปไหนล่ะ มาจบคลิปก่อนสิหรือจะกลับร้านมา ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เย้ โอ้โห อันนี้ร้านใครเนี่ย นี่มันร้านของ